แฟนๆกรี๊ดสนั่นเจ เจตรินโผล่เมนต์รัวๆคุยกับปิ่นมณีเรื่องนี้ ถูกจับตามองความสัมพันธ์จนได้ระหว่างเจ เจตรินและปิ่นมณี หลังถูกโยงประเด็นคู่รักยุค 90 สุ่มหย่าเงียบ ซึ่งหนุ่มเจได้ทำคนดูฮือฮาสนั่นห้างไปแล้ว เมื่อประกาศบนเวทีห้ามสาวๆเข้าใกล้เดี๋ยวจะถูกโยงไปด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องโมเมนต์ที่หลายคนรอคอย ที่หนุ่มเจได้คอมเมนต์แซวปิ่นในโพสต์ออกกำลังกาย โพสต์แรกของแม่ปิ่นระบุแคปชั่นว่า Stay strong cook and be protection พ่อเจได้คอมเมนต์ด้วยอีโมจิกล้าม โพสต์ที่สองแม่ปิ่นระบุแคปชั่นว่าคุกกี้ก็ต้องฝึกทำด้วยนะคะ พ่อเจได้คอมเมนต์ว่ามันคือหมาล่าเนื้อครับ มิใช่หมากุ๊กกิ๊ก และโพสต์แคปชั่น Every night is a nice day พ่อเจได้คอมเมนต์อีโมจิปรบมือรัวๆ